สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่กับช่องหวานอนุสกรนมข้นหวานนะคะ ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนเลยนะคะ ก็ผ่านมาหลายวันแล้วไปเที่ยวมานะคะ แล้วก็ไปแลกของขวัญนะคะ ที่บ้านของญาติๆนะคะ ก็ได้ของขวัญมามากมายเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันพร้อมกันคลิปนี้เลย นะคะ
เอาอันนี้ไป
เดี๋ยวเราไปดูชิ้นแรกกันเลยค่ะ ชิ้นแรกของนี้นะคะ
เอา
ได้มาหนักมากๆเลย เดี๋ยว จะให้เราแกะหรือจะให้เคยแกะ โอเคค่ะเอากรรไกรมาค่ะ ตอนนี้เพื่อนเราจับได้นะคะ เดี๋ยวให้ดูหน้ามัน มันหนีไปแล้วค่ะ มันไม่อยากให้ดู โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย แกะแบบเพียบพร้อม เราต้องเอาโบออกก่อนนะคะ
เออ
นะคะ แล้วก็
เราอยู่ข้างนี้นะ
มีที่มันห่อมาข้างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาตัด ออกนะคะ
เนี่ย
โอ้ยมืด
อันนี้ก็
มีหลายกล่องนะคะ กล่องนี้เพื่อนเราได้นะคะ
สองกล่องค่ะ
เราได้มา2กล่อง
เราได้สามกล่อง เราเป็นตัวเล็กน่าเอ็นดูนะชอง
โอเคค่ะ เดี๋ยวแกะมาเลยค่ะ แกะมา นี่ข้างในจะเป็น
อุ้ยโอวัลตินหรือเปล่า
โอตินหรือเปล่าเอ่ย เดี๋ยวเราจะ
โอ๊ย
แกะมาข้างๆกันนะคะ ไม่แกะได้ค่ะ ฉีกแล้วค่ะ
แก้วโอวัลติน
แก้วโอตินนะคะ ได้เป็น ทาดา เอากระดาษของคนออกก่อนได้ไหม นี่ค่ะ ได้เป็นแก้วโอวัลติน Merry Christmas นะคะ ให้ดูข้างหน้านะคะ ข้างหน้าก็จะเป็น ผงโอวัลตินนะคะ1อัน แล้วก็แก้วโอวัลติน1แก้วนะคะ แล้วก็ ผงอีกอันหนึ่ง
ด้วยแก้ว
ผง
แกดูเถอะว่าอะไร
โอเค ข้างหลังนะคะ โอเคเราแกะกันแล้วค่ะ
ไปค่ะ
ไปดูอีกอันหนึ่งเลยหยิบมาหน่อยดิ นะคะต่อไปเป็นของเพื่อนเราอีกชิ้นหนึ่งนะคะ
โอ้ย
นี่แดง เป็นของคุณแม่เพื่อนค่ะ ไม่ใช่สิ เป็นของ
ญาติเพื่อน แม่ เฮ้ยแม่
ช่างมันเถอะ นี่นะคะ กล่องนี้
แม่ที่คนแต่งงานมาแล้วอ่ะ โอ้ยอย่าเอา
เดี๋ยวเราจะมาแกะกันข้างบนนี้นะคะ แต่ริบบิ้นข้างล่างหรือข้างบนดี
ก็อย่างนี้ดิ
ข้างล่างเลยนะคะ โป๊ะ
เสร็จแล้ว
แพะ แพะ โอ้นะคะตัดเสร็จเรียบร้อยหมดทุกด้านแล้วนะคะเดี๋ยวฉีกออก เลย
โหโหโห โอ๊ย
ฉีกออกเลยนะคะ
เดี๋ยวปิ้นหน่อย
แกะหมดแล้วนะคะเหลือแต่กล่องเปล่าเรามาแกะตรงนี้กันเลย ไหนเจ๊ล่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาแกะต่อกันเลยนะคะเมื่อกี้มีคนมาโอเคมาแกะต่อ กันเลยนะคะ
แกะได้ไหม
นี่นะคะ ทุกคนอาจจะไม่เห็นสวยมากเลย
คล้ายๆแก้วนะคะ
แค่ไข่แก้ว นี่นะคะ โอเค ออกมานะคะข้างบน กล่องก็จะเป็น ประมาณนี้เลยนะคะลุ้นๆไปกันฉีกเลยนะ ฉีกแล้วนะคะช่วยกันฉีก กล่องเรียบเนียนสวยงามอลังการมากเลย
ค่ะ
แต่ลาย เราไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นี่นะคะกล่องเป็นประมาณนี้เลยมันมีสกอตเทปอีกชั้นหนึ่งนะคะเรามาแกะกัน
หนักๆหน่อยนะคะ สองอันพอละ นี่ค่ะเราที่พูดเองเป็นน้องน้องหวัดนะเราอ่ะตัวเล็กหน้าชองหน้าเอ็นดูที่สามยอง
พูดอะไรโอเคค่ะแกะมาเรียบร้อยแล้ว ทาด้าข้างในนะคะจะเป็น
อุ้ยแก้ว
แก้ว
<laughs>
แล้วก็
แก้วค่ะ
เป็นนี่ค่ะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ
กระดาษ
ที่ ไม่เป็นที่การกระทบกระเทือน แก้วนะคะก็จานเอาไว้รองแก้วนะคะ
สามชาน
แล้วก็จานเอาไว้รองแก้ว สุดท้ายก็คือ แก้วที่รูปนกน่ารักมากๆเลยนะคะ นี่ ทาด้า นะคะ นี่เดี๋ยวเราจะให้คุณเอิร์ธนะคะไปเก็บก่อน
สามของจานได้เหรอแก
เพื่อนๆรู้ไหมคะ ว่าผมของเราทำทรงอะไรทำทรง
ม้วนจุกอหมวย
ม้วนจุกนะคะเหมือนคล้ายๆคำแก้วนะ
อันนี้ของแก
ต่อไปค่ะเรา งั้นเดี๋ยวพี่แกนี่นะ พี่แกนี่ โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวให้น้องเราแกะ
เอ้ย นี่นะคะของขวัญของเรา เดี๋ยวแกะ
เบอร์ 4นะคะได้มา กระดาษแมวน่ารักมากเลยน้องเราชอบแมวนะคะ ใช่ไหมเอ่ย
ใช่แล้ว แกะเกือบได้แล้วข้างในมันจะเป็น
อะไรเอ่ย
ของขวัญคริสต์มาส
จริงหรือเปล่า เดี๋ยวไม่มีประมาณนี้เลยน่ารัก
รถ
สีชมพูน่ารักจัง คนอื่นแกะ
โอ้ยติด
นี่นะคะ สีชมพูน่ารักมากเป็นรสนะคะรสโอริโอ
โอริโอปิ๊งปิ๊ง
โอริโอ นะคะรสโอริโอนะคะนี่ข้างบนนะคะก็เขียนว่าโอริโอนะคะแล้วก็จะมีรูปโอริโออยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็เขียนว่าอะไร
เราจะทำ
ใช่ไหมเถอะ นะคะแล้วก็หน้ารถนะคะเป็นแบบนี้เลยมีล้อรถเป็นรูปโอริโอเห็นหรือเปล่า นี่นะคะล้อรถรูปโอริโอสามารถหมุนไปได้เองเลยนะคะอุ้ย ลงมงลงมงลงมง
โอ้ยลง
โอ๊ยโอ๊ยของเก้าอี้นะคะ
โอ้ยเขาไป
มันติดกับเก้าอี้นะเอาโอเค นี่นะคะ
เอ๊
โอ้ย นี่นะคะปุ๊บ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 เรามาแกะข้างในไหม
ไม่แก่ไม่แก่
แกะโอเคค่ะข้างในเป็นโอริโอนะคะ โอเคไปดูชิ้นต่อไปเลย นะ ต่อไปนะคะเป็นชิ้นต่อไปเป็นชิ้นของเอิร์ธนะคะคือเราได้ของเพื่อนข้างบ้านนะคะมาคนนั้นเลยนะคะคนที่ยืนใส่เสื้อฟุตบอลนะคะอาจจะไม่เห็นเพราะมันอยากออกกล้อง
ที่ถ่ายเมื่อกี้อะเนาะ
โอเครูปนี้น่ารักมากเลยรูปกระดาษห่อน่ารักมากเลยเป็นรูปสัตว์นะคะ
สัตว์ด่าสัตว์เลยเหรอ
เบอร์หนึ่งเลยนะคะได้เบอร์หนึ่ง เฮ้ย
เอามาก่อนเอามา
เบอร์หนึ่งนะคะเบอร์
เบอร์5เบอร์4 เบอร์1
โอเคเดี๋ยวเรามาแกะที่ริบบิ้นกันก่อนดีกว่าเนาะ ข้างหลังนะคะมันจะติดไว้ข้างหลังแบบนี้เลย
เออแกะไปไหมตัดได้ไหม
โอเคแกะแบบนี้นะคะ ฉลอง แล้วก็จากนั้นก็เอาโบออกนะคะริบบิ้นเนาะ จากนั้นเดี๋ยวมาแกะต่อกันเลยค่ะ จะได้เป็นอะไรเอ่ยนาฬิกาแน่เลยแบนๆแบบนี้
เรารู้ค่ะ อะไรไม่รู้
เอ้ยออกมาแล้วค่ะ
เฮ้ยขนม
ใช่หรือเปล่าตีการันตีได้ยังไง รู้เหรอ
ไม่รู้ เหมือนขนมนะแต่ก็น่าจะเป็นขนมคนใส่ขนมต้องเยอะแยะ
นะคะเราเริ่มอะไรออกมานะคะข้างในก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แกะต่อกัน ฉีกเลยละกันเนาะ โอ้โห ทุกปีทุกปีทุกคนจะต้องมีเอาอะไรมาแลกที่มันเป็นแบบนี้บ้าง ชาดา นี่นะคะทุกปีทุกคนก็ต้องเอาอันนี้มาแลกนะคะคุณต้องเห็นในงานนะคะถ้าไม่เห็นนี่คือว่างานคุณมันกระจอกเกินไปนะคะ
อันนี้มาแลกเลยเหรอคะ
ทุกปีต้องมีนะคะปีนี้ก็มีเช่นกัน คุกกี้นะคะ น่าอร่อยจริง
คุกกี้เอาไว้กินอร่อยไหม
นะคะมีหลายรสนะคะ คุกกี้ของอะไรนะเนี่ย
ขยะเต็มบ้าน
นี่นะคะ ก็จะมี กลมๆนะคะการันตีว่าอันนี้อร่อยสุดการันตีเลย เราชอบอันนี้นะคะ
เราชอบอันนี้
โอเค เดี๋ยวเราไปดูแกะของขวัญอันต่อไปกัน ค่ะนี่เป็นชิ้นสุดท้ายนะคะ เป็นชิ้นที่ใหญ่มากๆเลย
ใหญ่ในที่เรารีวิวมาเลยนะ
นะคะแกะเลยค่ะ
แกะเลยแกะเลยเนาะ
โอเค เดี๋ยวเรามาตัดข้างๆนี้นะคะ
เออ
ตัดเรียบร้อยตัดข้างหลังด้วยเนาะ โอเคค่ะ แล้วก็ตัดข้างหน้าหรือยัง โอ้โห มีสีแบบจะเลยจะฉีกเลยไหม
ฉีกเลย
โอ้โห วันนี้อิ่มทั้งชาติค่ะ
มาม่า
เวลา คุณ เวลาเงินหมดนะคะก็คุณก็สามารถกินได้เลยนะคะมาม่า
มาม่าลังหนึ่งอ่ะ เป็นมาม่าหรือเปล่าข้างใน
ข้างในมันแกะดูกันเลยตัดสกอตเทปด้วย
โอ้
เจ็บอ่ะ
เดี๋ยว อย่ามาเอาก้ามมันได้สิ
เธอนั่นแหละใช้ไฟฟ้าไม่ระมัดระวัง
เธอนั่นแหละ ต้องตัดไม่ได้ ขนาดนี้ยังตัดมาได้เลย
นะคะอย่างแรกก็คือโปเตโต้นะคะ มีแค่ขนมชิ้นเดียวเองไม่ใช่มาม่านะคะ มีแค่ขนมนะคะไม่มีอะไรแล้วนะคะ ขนมที่เดียวสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็บายบายนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะ ไปละ
ขนมชิ้นเดียวแต่ก็ใหญ่